สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนซาลูนะคะ วันนี้นะคะที่จะพาไปอ่านฉลากยาค่ะ ไปดูซิว่าคนฝรั่งเศสเนี่ยเขามีข้อบ่งใช้แล้วก็คำเตือนในการใช้ยากันยังไงบ้างนะคะ อันนี้แค่ยกตัวอย่างเล็กๆน้อยๆนะคะ เพื่อเป็นความรู้ค่ะ ไปดูกันค่ะ เรามาเริ่มกันที่ยาตัวแรกเลยนะคะ ก็คือโดลิแพน 500 กรัมนะคะ ก็คือยาพาราเซตามอลนะคะ ยี่ห้อโดลิแพน 500 กรัมนะคะ Douleur et fièvre ก็คือแก้ปวดแล้วก็ลดไข้ค่ะ Surdosage égale danger หมายความว่าใช้ยาเกินขนาดเท่ากับอันตรายนะคะ Dépasser la dose peut détruire le foie นะคะ ก็คือใช้ยาเกินขนาดสามารถทำลายตับได้ค่ะ ทีนี้เรามาดูข้อบ่งใช้กันบ้างนะคะว่ามีอะไรกันบ้างค่ะ Attention, réservé à l'adulte et à l'enfant à partir de 27 kg à partir d'environ 8 ans คำเตือนนะคะ ข้อบ่งใช้นะคะสำหรับผู้ใหญ่แล้วก็เด็กที่มีน้ำหนักเริ่มตั้งแต่ 27 กิโลกรัมนะคะ ก็เริ่มตั้งแต่อายุ 8 ขวบขึ้นไปนะคะ Enfant de 27 à 50 kg environ 8 à 15 ans. Consultez la notice. เด็กที่มีน้ำหนักตั้งแต่ 27 ถึง 50 กิโลกรัมนะคะ อายุราวๆ 8 ถึง 15 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากแพทย์ค่ะ Adultes et enfants de plus de 50 kg à partir d'environ 15 ans, 1 à 2 comprimés par prise, espacer les prises d'au moins 4 heures. Ne pas dépasser 6 comprimés par jour sans avis médical. ผู้ใหญ่และเด็กที่มีน้ำหนักเกิน 50 กิโลกรัมขึ้นไปนะคะ อายุราวๆ 15 ปี ใช้ 1-2 เม็ดต่อครั้งนะคะ เว้นช่วงอย่างน้อย 4 ชั่วโมง ไม่เกิน 6 เม็ดต่อวันค่ะ โดยไม่มีคำแนะนำจากแพทย์ และข้อสุดท้ายนะคะ Ne pas prendre un autre médicament contenant du paracétamol ก็หมายความว่าห้ามรับประทานยาอื่นนะคะ ที่มีส่วนประกอบของยาพาราเซตามอลค่ะ เพราะป้องกันไม่ให้ใช้ยาซ้ำซ้อนนั่นเองนะคะ ทีนี้เรามาสรุปคำเตือนแล้วก็ข้อบ่งใช้ในการใช้ยาโดลิแพนนี้นะคะ 1. บ่งใช้สำหรับผู้ใหญ่และเด็กที่มีน้ำหนักตั้งแต่ 27 กิโลกรัมนะคะ เริ่มตั้งแต่ 8 ปีขึ้นไปค่ะ เด็กที่มีน้ำหนักตั้งแต่ 27-50 กิโลกรัมนะคะ อายุราวๆ8-15 ปี ควรได้รับคำแนะนำค่ะ ผู้ใหญ่และเด็กที่มีน้ำหนักเกิน 50 กิโลกรัมขึ้นไปนะคะ อายุราวๆ15 ปี ใช้ 1-2 เม็ดต่อครั้งนะคะ เว้นช่วงอย่างน้อย 4 ชั่วโมง ไม่เกิน 6 เม็ดต่อวันนะคะ โดยไม่ต้องรับคำแนะนำจากแพทย์ ห้ามรับประทานยาอื่นที่มีส่วนประกอบของยาพาราเซตามอลในขณะที่ใช้ยานี้อยู่นะคะ เพื่อป้องกันการใช้ยาซ้ำซ้อนนั่นเองค่ะ เอาละทีนี้เรามาดูตัวอย่างของยาตัวอื่นๆกันบ้างนะคะ ยาที่เห็นในรูปนะคะเป็นยาสำหรับผู้ป่วยที่เป็นโรคหัวใจนะคะ Plus grossesse interdit นะคะ grossesse ก็คือผู้หญิงตั้งครรภ์นะคะ interdit ก็คือข้อห้ามค่ะ Ne pas utiliser chez la femme enceinte à compter du quatrième mois de grossesse นะคะ ก็คือห้ามใช้กับผู้หญิงที่ตั้งครรภ์นะคะ อายุครรภ์4เดือนขึ้นไปนะคะ ห้ามใช้เลยนะคะ ถ้าเห็นในรูปลักษณะแบบนี้นะคะ ก็คือห้ามใช้นั่นเอง Ne pas utiliser chez l'adolescente ou la femme en âge de procréer et sans contraception efficace. La femme enceinte ตรงนี้นะคะห้ามใช้กับกลุ่มวัยรุ่นนะคะ หรือว่าผู้หญิงวัยเจริญพันธุ์นะคะ ที่ปราศจากการคุมกำเนิดที่มีประสิทธิภาพนะคะ แล้วก็ผู้หญิงตั้งครรภ์ด้วยค่ะ Sauf en l'absence d'alternative thérapeutique ยกเว้นผู้ที่ต้องได้รับการรักษาเท่านั้นนะคะ ถึงจะใช้ยาตัวนี้ได้นะคะ เพราะว่ายาตัวนี้เป็นยาอันตรายนะคะ ต้องอยู่ในความดูแลของแพทย์ค่ะ สังเกตที่รูปผู้หญิงตั้งครรภ์นี้นะคะ ถึงแม้จะไม่มีขีดทับห้ามใช้นะคะ แต่ก็จัดอยู่ในกลุ่มของยาอันตรายค่ะ ซึ่งต้องใช้อย่างระมัดระวังแล้วอยู่ในความดูแลของแพทย์ค่ะ เอาละค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์นะคะสำหรับเรื่องของการซื้อยาที่นี่นะคะ การซื้อยาเช่นยาพาราเซตามอลนะคะ ก็สามารถซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไปนะคะ ตาม pharmacie นะคะ pharmacie ก็คือร้านขายยานะคะ แต่ถ้าเป็นยาเฉพาะทางนะคะ คุณจะต้องได้รับใบสั่งยาจากหมอจากแพทย์เท่านั้นนะคะ คุณถึงจะไปซื้อได้ค่ะ ไม่เหมือนบ้านเราเนาะโอเค ก็ฝากไว้เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆนะคะ โอเค แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ